นี่คือถนนวงแหวนรอบเมืองโคราช ซึ่งมีความยาวมากเป็นอันดับ2ของไทย ถนนวงแหวนแห่งนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองโคราชโดยเฉพาะ โดยจะตัดผ่านทั้งหมด 8 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสอ อำเภอโนนไทย อำเภอโนนสูง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอโชคชัย และอำเภอปักธงชัย โดยระยะทางทั้งหมดมีความยาวมากถึง 110 กิโลเมตร ซึ่งมีความยาวมากเป็นอันดับ 2 ของไทย รองจากถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งมีความยาวถึง 168 กิโลเมตรตลอดเส้นทาง และถ้าใครที่ต้องการจะเดินทางผ่านโคราชแต่ไม่อยากรถติดที่เส้นมิตรภาพ ก็สามารถใช้ถนนวงแหวนนี้เพื่อเลี่ยงออกมาได้ยาวๆเลย ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงกับถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ก็เม้นต์มาบอกกันได้นะครับ